สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดอ่อมนกเด้อจ้า กะหมานนกเจ่ามาอีกแล้วจ้า พ่อไก่โจนมื้อนี้ ก็สิพามาเฮ็ดขั้นตอนแรกเลยเด้อจ้า เฮาก็สิตำตะไคร้หอมแดงพริกแห้งเด้อค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็มาลงใส่หม้อเด้อค่ะ พร้อมกับนกที่ทำการ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ผงนัว ใส่เกลือค่ะ ปลาแดกผู้ใดอยากใส่ก็ได้เด้อจ้า บ่ใส่ก็ได้เนาะ ใส่น้ำปลาจ้า ปรุงรสตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปนะคะ ตั้งให้เดือดเลย พอนกเริ่มเปื่อยแล้วหลังจากนั้นเฮาก็มาใส่บวบเด้อจ้า บวบที่บ้านนี่ก็สิปลูกเองเด้อจ้า นี่แหละค่ะ สีสันสวยงามมาก สีเขียวเหนียวซับเด้อจ้า พอนกเริ่มเปื่อยเนาะ แล้วก็ใส่บวบลงไปเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำอีกสักเล็กน้อยนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นฝีมือการเฮ็ดกับข้าวของพ่อไก่โจนเด้อจ้า พอบวบเริ่มสุกแล้วเด้อค่ะ
เด็กที่ดีครับ
หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้ฟดบุบๆจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่เด้อจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ชิมรสชาติถูกใจตามต้องการแล้วก็เป็นอันเสร็จจ้า พร้อมกินพร้อมแซ่บแล้วเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวเนาะ หรือว่า <laughs> เจ้าของ บ่กินกับข้าวเหนียวจ้า เอามากินมื้อแลงกินในดอก มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง